ที่พักเราอยู่ใจกลางชินจูกุนะครับ อยู่ที่โรงแรมนี่ครับ เอ พี เอ โฮ
ลบลุก
อ๋อ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
เป็นไง หนาวเหรอ
ใช่ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะดูอากาศจากไทยใช่ไหมก็อากาศจะประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกแต่มาจริงสิบเก้าองศาถือว่าเย็นสบาย
ฟันออกปากเลย
แอบหนาวเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรสู้ๆมาญี่ปุ่น Golfza ก็จะมาจัดเสื้อผ้า
บลูเบอร์รี่
นี่อยู่ในร้านอะไรคะ
ในร้านซักเก็ตสตรีท
ร้านที่
ร้านที่ป๋ามาประจำตอนมาญี่ปุ่น
ร้านที่ป๋ามาประจำตอน
ได้กับตัว
นี่นะคะร้าน Second Street นะคะมาได้หาแบรนด์ นี่เขาชอบซื้อเสื้อผ้าแบรนด์นะ ใส่แบรนด์ทุกตัว
ว่ามันมันถูกไง สมมติเนี่ยซื้อช็อปเนี่ยสองสามหมื่นที่นี่ ประมาณอ่ะเต็มที่ก็หมื่น
Pop Mart ที่ Japan
Japan
อันเนี้ยคอมันเพิ่งออกใหม่ อันนี้ของเซตแรก อันนี้เซตสอง อันนี้เป็นวงดนตรีเลย
วงดนตรีของประเทศอะไร
ของประเทศญี่ปุ่น
แต่มันมีขายที่ญี่ปุ่นเท่านั้น
แต่มันเป็นของ Pop Mart
แต่มันจะเป็นแบรนด์แต่มันจะเป็น
แบรนด์ Pop Mart
ของที่มีที่ญี่ปุ่นเท่านั้นใช่ไหม
มันก็มีแต่เราต้อง pre ไง
อ่าแล้วพี่เกียวเขาอยากได้นะคะ เขาก็เลย
จะไปจะไปสร้างวงดนตรีของหนู
อ้าว แล้วนี่หนูจะ
จะยกบล็อก
ตัดสินใจ ย
ต้องมีตู้ที่บ้านแล้วแหละ
ก ยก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 ไม่ยกยกค่ะเข้าแถวด่วน เข้าแถวด่วน สู้ๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย นี่เขามีของแถมเลยโชว์ของแถมเลยสิ
นี่เขาให้ของแถมมาสองอัน
อุ้ยขออันหนึ่ง
นี่
ก็ให้สองอันเนี้ยเป็นหนังสือ
ไม่เหมือนเป็นที่วางแก้วป่ะ
เหรอ
ให้เขาดูกัน
เอ้ยนี่มันอันนึงได้สองอันเลย
เออ
มันได้สี่อันเนี่ย
อืมผ้าผ่าดูยากวันเกิด
โอ้ย
รูดจนกระเป๋าพับฉีกหมดแล้ว
เป็นไงคุณพ่อ
แม่งมาสองวันแม่งใช้เป็นแสนแล้วสองคนเนี่ย
เออ
ไม่ได้แสนเยนนะแสนบาท
เออคุณพ่อเห็นคนนี้ไหม
แม่ไปจ่ายดิ
คุณพ่อเห็นคนนี้ไหม
เร็ว
เอาอะไร
เอาแค่กล่องนี้
ภาษาอังกฤษ
I want this one, only one.
มันเป็นยังไง present สิ
The name is like the Scout Panda. Like I want this one the the most.
เออใคร
This one.
เนี่ยเหรอ
Yeah.
อ๋อ
ซื้อยกวะ
ยกบล็อก
ขอคืนอันนี้ขอคืนได้ไหม
ป๊าป๊าก่อนนี้วันเกิดนะ
ขอบคุณนะ
เออเออรักมากขอบคุณขอบคุณไปไปคุยก่อนไปคุยก่อน
ยกบล็อกเลยเหรอ
Thank you คุณป้า คุณป้าใจดีมากเลยมาจัดหนักจัดเต็มให้ลูกที่ป๊อปมาร์ทนะคะ คุณป้าน่ารักที่สุดทำเออคุณป้าคุณป้า
เละเลยเฮียสองวัน หมดแล้วเงินใช่แสนหมดแล้ว
เป็นไง
นี่ก็หมดแล้ว
เป็นไงคุณป้าจัดอะ <laughs> คุณป้าก็
สองวันแสนหนึ่ง
ดู ไม่มีใครห้ามกัน
และอีกแปดวันกูจะเหลือเฮียเลย
ไม่มีใครห้ามกันนะ
นี่ยังไม่พ้นรัศมี
Golfza นี่คือลานอะไรอ่ะ
ลานประลองยุทธ <laughs> ลานไลฟ์สดลานไลฟ์สด
นี่นะทุกคนเขากั้นคอกแบบนี้นะ
อ๋อนู่นนู่น ใช่เขา
เมื่อวานเราไม่เห็นใครเลย นี่นะเดี๋ยวจะพาดูทุกคนนะ นี่เขาไลฟ์สดกันแบบจริงจังมาก
อ๋ออยากกินราเมง
ดูดิ มีมากกว่าหนึ่งสองสามคน ทุกคน
แม่งแบบว่าแพลตฟอร์มใหญ่
มันมันคือ street live
เจดเดี๋ยวเข้าไปลอง
ให้มาร้องเพลง
ฮัลโหล
เออ ให้มาร้องเพลง อันนี้ดูดิ ดูคนนี้นะ เขามีแพลตฟอร์มที่ใหญ่มาก มีช่องน่าจะแบบคนดัง เดินคนเดียวเลย เดินคนเดียวเลยจ้า นี่เรามาในร้านอะไร
ปิ้งย่างครับ
ร้านเนื้อปิ้งย่างนะคะ เป็นเนื้อ
เขาให้มา test ก่อนว่าอะไรดีนะ
ว่าชอบแบบไหนเนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
เราค่อยสั่ง
เออ
มีข้าวด้วย
หน้าตา กระดาษไม่เอา
เขาบอกกินไม่หมดโดนนะจ๊ะ บอกกินไม่หมดโดนนะจ๊ะพิซซ่า เราออกจากชิบูย่ามาเพื่อจะไปวัดอาคากุสะใช่ไหมพิซซ่า
ใช่ฮะ
เรามาทางรถไฟสายสีชมพู
ไฟ
อี ศูนย์หนึ่งนะคะ ลายนี้จะวิ่งไปถึง E E สิบเอ็ด นี่นะคะ
ตอนนี้เราเรามาถึงแล้ว วัดอาซากุสะหรือ วัดอีกเรียกชื่อหนึ่งมันชื่ออะไรวะอาซาอะไรวะอะไรจิจิเนี่ยแหละ
เออ
นั่นแหละ
ไป search หาเอา
ช่างมันเถอะ มาสิบกว่ารอบก็จำชื่อไม่ได้
ต้อง แต่มาทุกคนต้องมาถ่ายรูป
ใช่ครับไม่รู้
โคมไฟโคมใหญ่โคมนี้นะ อันนี้สิริ
จับไม่ถึงอ่ะ
Golfza เร็ว
ไป เดินทาง เดินทางได้
ออกเดินทางค่ะ
อุ้ยจาชปอง
เอาพี่เกียวโลบค่ะ
ไปหลบนอน
จริงๆเขาเรียกกันวัดอาซากุสะเพราะว่ามันอยู่ในอาซากุสะแต่มันชื่อวัดอะไรเชอะไรเชนโซเชนเซนโทอะไรสักอย่าง
ละ จิจิ อ่านี่พี่เกียวรู้จริง สองพ่อลูกป่วน คุณพ่อวันนี้เราปลดลูกกี่คนคะ
ลูกสี่ครับ
รอบชีชีอยู่นะ
สี่
มากันเพียบ
มอนชิชิ ไม่ใช่อันนั้นลาบูบู
อันนี้ลิงกังเหรอ
บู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 
เขาเรียกลิงกัง Sì, io sto facendo poi quel pezzo con la quella dove ci sono i cavalli liberi, quello là sotto la... เออเนี่ยสองร้อยเยนได้
เอาเนี่ยเนี่ย
มา
ละ
นี่อีกตัวหนึ่ง
เอาอีกสักเหรียญเดี๋ยวจะเอาไปฝากน้องตัวหนึ่ง
ไม่อันนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ย
ถ้าอยากได้ตัวนอนอ่ะ
เดี๋ยวป้าเขย่าให้เอามาใกล้ๆพอ
เอา ไปตรงไหนอ่ะ
อันนี้ตัวนอนเนี่ยได้อยู่
เนี่ยตัวเอ้ยตัวเนี้ย
อ่ะนะ
อุ้ยไม่ติดเลย ไม่มีความสามารถ
ได้ปะ
เอ้ย
มัน
มันใกล้เลย
ลงมาลูกลงมา come on come on baby
กำลังปิดถนนทุกคนพรุ่งนี้คืออาจจะมีคอนเสิร์ต ทีมงานจัดเต็มมากเลย ประกอบกันใหญ่ แสงสีเสียงจัดเต็มนะคะ เห็นไหม รถมารอรับพี่เกียว พี่เกียวคันไหนคะ บี เอ็ม มีแต่คนดังอยู่ในนี้น่าจะมีคนดังอยู่ในนี้นะคะ เพราะข้างหลังมืดมากเลย นี่มันตระกูล บี เอ็ม Golfza Golfza เรียกบอดี้การ์ดมาจอดรถรอขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้เราจะไปทัวร์ครับเลยให้มารอเรียงกันเลยแล้วก็เราก็นั่งคนละคันไป
เหรอนี่รถอะไรคะ
อ่าเป็นซีรีส์เจ็ดครับ ไอ เจ็ด นะครับเป็นไฟฟ้าเต็มระบบเหมือนกันนะเป็นรถไซส์ใหญ่เลย
เออ
อี วี ไซส์ใหญ่วิ่ง คันหนึ่งต้องมีสิบโอ้
สิบเลยนะ
สิบล้าน
สิบล้านนะคะ
ใช่
เรามาอยู่ในเส้นถนนแบรนด์เนมที่ชื่อว่า
อ่ากินซ่านะครับ
ฮะกินหนูเหรอ
กินซ่าเลยกินเลย
โชว์ที่ จะหมดตูดได้ถ้าเดิน ไม่ดี
เราก็เจอช็อปปาเต้
ระบายลอง
เออมีทุกอย่างมีทุกแบรนด์นะคะตรงนี้ รอเราก็มาถึงแล้ว
ชิบูย่าแล้วครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ห้าแยก
เราไปห้าแยกชิบูย่าอยู่ข้างหน้านี้
เราไปกันช้าๆลูก เราไปทางนี้ไหมตรงนั้นร้อน
เนาะ ไปไหน
เขาจะล้อไปไง
อ๋อ เราจะหนีแดด
จักรยานมาเราเป็นกระเป๋าเขาได้
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ใช่จักรยาน
เห็นไหมเขามาอ้าวไม่ไม่เหมือนกัน
อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง
อันนี้อีกรุ่นนะรุ่นปูดปูด
ว้าวว้าวว้าว
กินอะไรหัวเขียวหัวเขียวกินอะไร
กินหมดนี่
เราก็มีแก๊งมีแก๊งวะ เข้าแก๊งเด้
เราคนละแก๊งกันเนาะเสียใจด้วย
เออ ดูดิแล้วแล้วเราก็มีแก๊ง
นี่อะไรอ่ะอ๋ออันนี้แก
เฮ้ยรองเท้ามันขยับได้ทุกคน ดูดิมันจะหันมา